ครับผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ฝนตกนิดหน่อยนะมาดูอะไรนี่ครับ มีหลังจากงานตลาดนัดบีบีกันแล้วของเริ่มขายไปเนี่ยเจ้าตัว จี เอ็น ดี เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง และ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หลายๆตัวเนี่ยหลายๆคนเจอว่าปัญหาว่ามันเข้า safe ยากนะครับมาดู หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยอ่าเราถอด magazine ก่อนถอด magazine ก่อนนะ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยถ้าไม่ขึ้นนกห้ามเข้า safe นะครับเตือนไว้ก่อนนะครับพูดหลายครั้งแล้วต้องง้างนกก่อนนะครับถึงเข้า safe ได้คราวนี้ ออกแรงค่อนข้างค่อนข้างเยอะ อืมมันติดมันติดเพราะอะไรหนึ่งคือต้องบอกว่าของบางทีจากโรงงานจีนอ่ะมันประกอบมานานแล้วแล้วก็มันก็อยู่ในโกดังนานมากกว่าจะถึงคิวเราอะไรเงี้ยครับเขาก็ส่งไปเรื่อยส่งไปเรื่อยเขาประกอบชุดหนึ่งเนี่ยเอ่อเป็นชุดใหญ่ๆปุ๊บแล้วเขาค่อยส่งไปประเทศนู้นประเทศนี้ตามที่เขาสั่งมาคราวนี้เจอปัญหาว่ามันเข้า safe ไม่ได้มามาไล่กันครับเริ่มต้นนะครับขึ้นสไลด์ก่อนนะครับถอด magazine แล้วนะถอด magazine แล้วก็ขึ้นสไลด์นะครับ แล้วก็ดันนี่ตรงนี้อ่ะติ่งติ่งปลดปลดคันแขวนสไลด์ดันคันแขวนสไลด์ออกมาก่อนนะครับนิดนึงนะครับปึ๊บ เอ่อ เดี๋ยวขอทำก่อนนะเราให้ดูก่อนอ่าดันคันแขวนสไลด์มาถอดสไลด์ออกก่อนเหมือนธรรมดาครับใครใครที่เป็นตรงนี้แล้วกอข้ามไปเลยนะครับถอดคันแขวนสไลด์ออกมานี้ใช่ไหมปึ๊บถอดปึ๊บนะออกมาปึ๊บนะครับปึ๊บอ่าถอดเลื่อนสไลด์ไปข้างหน้าปั๊บเอาสไลด์ออกก่อนคราวนี้อ่าผมก็มานั่งดูเอ๊ะทำไมมันดันไม่ขึ้นมันติดมันติดอะไรมันติดไอ้ตรงแง่งตรงนี้ครับแง่งตรงนี้อ่าเหมือนกับว่ามันมันค่อนข้างฝืดนะครับมาฝืดแล้วแก้ยังไงอะครับเดี๋ยวก่อนใช้คัตเตอร์นะครับอ่า ดันดันไอ้เจ้าตัวติ่งเนี้ยขึ้นไปข้างหน้าก่อนแล้วค่อยค่อยเข้า safe ไม่งั้นมันถอดไม่ออกไงนะครับปั๊บหนึ่งปึ๊บอ่าดันได้ละฮะปึ๊บเนี่ย หลายจุดนะครับแต่ บางตัวบางตัวแก้อย่างนี้หายบางตัวแก้ไม่หายก็อาจจะต้องตะไบตรงช่วงนี้นะครับ ไหนผมหาดูภาพก่อนนี่ตรงช่วงตรงนี้นี่ตรงนี้นะอ่าให้มันงุ้มลงมานิดนึงนะครับเนี่ยปึ๊บแล้วดูสิครับบางทีมันมันมาจากนู่นน่ะอ่ามันมันอยู่ในโกดังนานอ่ะสนิมมันขึ้นมันค่อนข้างฝืดครับมันก็เลยดันยาก เออบอยปืนจีนภูมิใจเสนอสเปรย์ซิลิโคนมิสเตอร์สเปรย์แมนอ๋อของคุณประสิทธิ์อ๋อ แบ่งหุ้นให้บ้างนะจ๊ะโอเคนะครับฉีดซิลิโคนที่เขาเป็นตรงช่วงนี้นะครับอ่าให้มันลื่นนิดนึงนะครับผมขอฉีดงี้ก่อน คือคือคือตอนนี้เรานั่งในรถไง <laughs> ฉีดมากเดี๋ยวมันฟุ้งเหม็นทั่วรถไม่เอาอะครับนะเอ๊ะหรือว่าคุณประสิทธิ์จะทำทำมีกลิ่นหอมได้นะครับอ่าฉีดฉีดแล้วกดย้ำๆอย่างนี้ปุ๊บอ่าฮะเนี่ยเห็นไหมจะเห็นเห็นเลยว่าลื่นลื่นมากนะครับปึ๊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 บเนี่ยโอเคไหม เนี่ยอย่างเงี้ยอ่านะแต่ไม่ต้องห่วงขอซื้อผมไปเดี๋ยวผมพยายามเช็คให้นะครับนั่นแหละจากนั้นนะครับอ่าประกอบประกอบ safe เข้ากับที่เดิมนะครับ ปึ๊บนะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับดันมันเข้าไปนะครับ ตึ๊บ นะครับไอตอนใส่เนี่ยอาจจะต้องใช้คัตเตอร์หรืออะไรเนี่ยดันมันเข้านิดนึงแล้วค่อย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 ดันไอตัว safe กลับเข้าไปนะครับ นะครับตึ๊บ นะครับปึ๊บ อ่าโอเคดูซิเป็นไงบ้าง เห็นไหม เห็นไหม ง่ายขึ้นเยอะเห็นไหมง่ายนิดเดียวเองอ่ะปัญหาอยู่แค่นี้เองนะเดี๋ยวมาดูอะไรมาดูอะไรมาดูอะไรประกอบก่อนประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเดี๋ยวสอนถอดสอนแก้แล้วไม่สอนประกอบกลับโดนด่าอีกเฮ้ยคลิปผมอะมีเป็นร้อยคุณเข้าไปเลือกดูได้เลยนะประมาณนั้นนะใส่ประกอบกลับเหมือนเดิมนะตอนถอดออกมาไงก็ใส่กลับไปอย่างนั้นนะครับเหมือนเดิมปุ๊บนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตอนนี้รีวิวฝนตกลงไปรับลูกไม่ได้เพราะรับลูกตอนสี่โมงเย็นนะปุ๊บนะครับเข้าเซฟได้ไหม นะเข้าได้แล้วเห็นไหม ดันนิ่มๆเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมได้ละ ง่ายเนาะปัญหาแค่นี้เองโอ้ยผมนะผมมีคนโทรมาถามผมเอ๊ะผมลองดูเออเจอเหมือนกันเลยเนี่ยแหละแค่นั้นเองสนิมมันตรงเนี้ยมันมันค่อนข้างมันค่อนข้างติดครับฉีดซิลิโคนนิดเดียวหายนะโอเคลองทำกันดูนะครับโอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนขอบคุณเฮียเฮียเจ๊เจ๊ที่อยู่เบื้องหลังที่ดันผมเต็มที่ขอบคุณครับโอเคนะครับแล้วมีปัญหาเดี๋ยวเราแก้ให้ปัญหามีไว้แก้ไม่ใช่มีไว้สร้างนะครับจำไว้ ง่ายนิดเดียวผมทำได้คุณก็ทำได้